ของเรานี่ใส่เน้นๆเลย แล้วก็หอม แล้วก็นี่คือดอกกระชายใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆเลย อะไรก็ใส่เยอะๆวันนี้ <laughs> เพื่อความแซ่บเราทำกินเองไม่ต้องห่วงเครื่อง นี่ทำกินเองใส่เยอะๆไปเลย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living Guam ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เกาะกัวอเมริกาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เปิดอยู่ที่หน้าร้านนี่ อันนี้คือหน้าร้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วค่ะทุกคน ลูกค้าก็หมดแล้ว ก็เลยเกิดอาการหิวข้าว ก็เลยจะพาทุกคนมาทำกับข้าวอร่อยอร่อยรับประทานกันนะคะ วันนี้ ดูสิคะอากาศวันนี้ก็อึมครึ้ม จะตกก็ไม่ตก เป็นอึมครึ้ม <laughs> ก็เลยนึกอยากของอร่อยอร่อยเนาะ ลูกค้าก็หมดพอดี ก็เลยจะพาทุกคนไปทำกับข้าวอร่อยอร่อยรับประทานนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่พาทุกคนมาเปิดที่หน้าร้าน เพราะว่านี่นี่นี่คือเมนูนะคะอืมนี่คือเมนูที่อ่าเราขายให้ลูกค้าเนาะอืมที่อ่าลูกค้าสามารถออเดอร์ได้ <laughs> พาทุกคนเปิดคลิปอยู่แต่ในร้านกลัวทุกคนเบื่อก็เลยมาเปิดคลิปที่หน้าร้าน <laughs> โอเคค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเราก็จะไปทำกับข้าวอร่อยๆรับประทานกันนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินกันเอ่ยไปกันเลย เราก็ได้เข้ามาถึงข้างในร้านแล้วค่ะทุกคนนี่ก็ที่เดิมเวลาเดิม <laughs> เพราะว่าลูกค้าเพิ่งหมด โอเค เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเราจะทำเมนูอะไรกันกินดีนะคะแป๊วนี่ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้
แนะนำว่าวันนี้เรา
หรือว่าภาษาอีสานก็จะเรียกอู้หน่อไม้ใส่ข้าวเบือด้วยนี่ เราไม่ได้ไปหาหน่อไม้ที่ป่านะคะ เราก็ใช้แบบขวดแบบนี้ที่ร้านหรือว่าที่สโตร์เนาะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน หน่อไม้ในป่ามันก็จะเน่าไม่มีไม่มีไม่มีหน่อไม้ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็เลยใช้เป็นกระป๋องแทนก็ได้นี่ส่งมาจากเมืองไทยอืมที่ร้านค้าเขาขาย ก็จะมีหน่อไม้นะคะอืมมีหน่อไม้แต่แมงลักนี่ที่สวนเรามีนี่แมงลัก แมงลักแล้วก็จะมีต้นหอม อันนี้คืออะไรทุกคนรู้ไหมคะนี่ก็คือดอกกระชาย ดอกกระชายตัวนี้มันจะช่วยในการหอม เวลาทำอู้หน่อไม้เนี่ยถ้าใส่กระชายแล้วมันจะหอมใช่ไหมตอนนี้มันเป็นหน้าฝนดอกมันออกพอดีดอกก็กินได้นี่นี่คือดอกกระชายอืมดอกกระชายเสร็จมาฝั่งนี้นะคะ
ก็จะมี
ก็เบอร์ที่ข้าวเหนียวแช่น้ำอันนี้ก็คือตะไคร้อันนี้คือต้นกระชายนะคะ หรือว่าหน่อกระชาย หน่อกระชายนี่ก็ใช้แทนเป็นหัวกระชายได้เวลาอู้หน่อไม้หรือหมกหน่อไม้เนี่ยถ้าใส่กระชายด้วยมันจะหอม แล้วก็นี่คือหอมแดง เราก็ใส่เป็นสองพริกนะคะ นี่คือคือพริกแห้งแล้วก็พริกสดสองอย่างเนาะแล้วเราก็จะใส่เห็ดด้วย เห็ดของเราจะมีสามอย่างหนึ่งสองสามนี่คือเห็ด เห็ดอันนี้เหมือนคล้ายๆเห็ดนางฟ้าบ้านเรา อันนี้คล้ายๆเหมือนกับว่าเห็ดเพิงขมทางทางบ้านเรียกเห็ดเพิงขมอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ นี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นนี่เขาทำแบบสโมกมาแล้วเขาก็อบควันอบมาแล้วมันก็จะมีหอมของมีความหอมของกลิ่นควันเนาะ แค่หมูสามชั้นของตัวนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เครื่องปรุงไม่ได้โชว์เพราะว่ามันก็จะมีแค่น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาร้าใครๆชอบก็ใส่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือ ส่วนของเครื่องที่เราจะแกง หน่อไม้กันวันนี้นะคะเดี๋ยวไปลงมือแกงกันบอกไปอย่างหนึ่งค่ะทุกคนนี่คือน้ำยานางน้ำยานางเราก็คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมาใส่กระทะไว้รอเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือน้ำยานางข้นๆของเรานะคะอันฟองตรงนี้ก็คือฟองของความสดของน้ำยานางเนาะเราเพิ่งคั้นเสร็จมันก็จะออกมีฟองแบบนี้โอเคไปจ้ะทุกคนตอนนี้ก็เตรียมของเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเหลือแต่ไปแกง
ลืม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแกงกันเลยตรงโน้นนี่ของที่เราเตรียมไว้ก็จะประมาณนี้นี่หมูก็หั่นแล้วเห็ดก็เด็ดแล้ว แมงลักเอ่ยหน่อไม้เอ่ยนะคะทุกคนเครื่องแกงอ่ะก็ข้าวเบื่อเนาะ เราไม่ได้ตำเอาเราปั่นเอา <laughs> ในบ้านทันสมัยนี่พริกลูกโดดนี่ อันดับแรกนะคะจะใส่หมูลงไปเลยเพราะว่าหมูเขาสุกยากเนาะนี่เราเน้นหมู <laughs> เนี่ยชีวิตขาดหมูตั้งนานแล้ว เราเน้นหมูสามชั้นเราก็จะใส่หมูสามชั้นไปเยอะเลยนะคะไม่รู้ว่าแกงหน่อไม้หรือแกงหมูสามชั้นก็ไม่รู้นี่ก็คือเห็ดนะคะ นี่ก็ไม่รู้ว่าแกงเห็ดหรือแกงหมูก็ไม่รู้ <laughs> ใส่เยอะแล้วก็ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดตอนนี้ หมูสามชั้นแล้วก็เห็ดของเราก็ เดือดแล้วก็สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ก็จะใส่นี้ต้นกระชายหรือว่าหน่อกระชายของเราลงไปเลยแล้วก็จะมีลูกโดด นี่ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะมาใส่ข้าวเบือที่เราปั่นไว้นะคะทุกคนข้าวเบือแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้เนาะ ที่เราจะใส่พระเอกของเราลงไปเลยนะคะก็คือหน่อไม้นั่นเองหน่อไม้นี่เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาใส่ขวดมาจากเมืองไทยเราก็ต้องมาล้างก่อนนะคะทุกคนใส่ข้าวเบืออะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะนี่ก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกของเรานะคะ นี่คือน้ำปลาร้าต้มสุกของเรา ใส่ไปหนึ่งทัพพีก่อนนะคะเดี๋ยวเค็ม ก็จะมี ผงชูรสถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะผงชูรสหน่อยนึง ใส่ รสดี ลงไปด้วยหน่อยนึงเพื่อความกลมกล่อมนะคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มติดก้นกระทะแล้วเนี่ย เราก็จะคนไปเรื่อยๆไม่คนนะนางติดก้นเลยถึงว่าข้าวเบือเนี่ยเขาสุกง่ายเพราะว่าเราปั่นละเอียดแล้ว เราจะใส่เขาก่อนแม่เขาต้องใส่เราต้องใส่เขาทีหลัง ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกแล้วนี่ หมูก็สุกแล้ว เห็ดก็สุกแล้ว อะไรก็สุกแล้ว ข้าวเบือก็สุกแล้วนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แมงลักเลยนะคะ ของเรานี่ใส่เน้นๆเลย แล้วก็หอม แล้วก็นี่คือดอกกระชายใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆเลย อะไรก็ใส่เยอะๆวันนี้ <laughs> เพื่อความแซ่บ เราทำกินเองไม่ต้องห่วงเครื่อง นี่ทำกินเองใส่เยอะๆไปเลยเพื่อความอร่อย แล้วเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน อืมช้อนชิมของเรา อืม อร่อยมากครับทุกคน อู้หน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้ว นี่หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อู้หน่อไม้ของเรา อืม ลองไปทำกินดูนะคะ ทุกคน ตอนนี้หอมกระชายมาก เพราะว่าใส่ทั้งดอกกระชาย ต้นกระชาย อืม มันก็เลยจะหอม อืม อืม อร่อยมาก อยากกินตั้งนานแล้ว <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระติบข้าวก่อนนะคะ เปิดพระอบพบมโนรา นี่ก็คือน้ำข้าวเหนียวของเรานะคะ ทุกคนไม่นึ่งเยอะเพราะว่ากินคนเดียว เดี๋ยวมันจะกินไม่หมด ถ้านึ่งเต็มนี้นะ กระติบนี้นะ กิน สามสี่ วันก็ไม่ไม่หมด <laughs> กินคนเดียว อืม ตั้งฝั่งนี้ดีกว่า อืม ตั้งฝั่งนี้นะ <laughs> ไม่จะฝั่งไหนดี อืม มากับทุกคน แซ่บๆด้วยกัน มามามา นึกอยากกินตั้งนานแล้วแกงหน่อไม้ แต่ไม่มีเวลาเข้าป่า เพราะว่าช่วงนี้นะ ในป่าหน่อไม้น่ะ ฝนมันตกใช่ไหมนี่ก็ครึ้มๆเนี่ยวันนี้อากาศครึ้มๆ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็จะไม่มีหน่อไม้ มันมีอยู่แต่ว่ามันเน่า พอออกมาตกฝนตกมากเนี่ยหน่อไม้ก็จะเน่า ก็เลยไม่ได้เข้าป่าหน่อไม้ ก็เลยไปที่สโตร์ <laughs> ที่ร้านค้า <laughs> ไปซื้อที่ร้านค้ามาแล้วก็อร่อยเหมือนกัน แก้ขัด เขาก็ส่งมาจากเมืองไทยนี่แหละ อืม มันเป็นหน่อไม้จากเมืองไทย นี่ มามาด้วยกันแซ่บๆค่ะ อืม อร่อย เยี่ยม ใส่ทุกอย่างให้มันเยอะๆไปเลยจะได้อร่อย อืม อืม แมงลักหอมหอมอืม มันจะมีความหอมของแมงลัก ความหอมของกระชาย อืม ความนัวของข้าวเบื่อ <laughs> นี่ อืม ขออนุญาตที่ปาก อืม อืม อร่อยมาก หอมหมูสโมกมาก เพราะอะไรรู้ไหม ที่นี่เขาจะมีหมูสามชั้นแบบว่า smoke smoke หมายถึงอบอบเขาเรียกอะไร ลมควัน เขาจะมีหมูลมควันกับหมูไม่ลมควันที่นี่เขาจะมีขายนะอืออันนี้ซื้อมาแบบลมควันมันก็จะหอมของกลิ่น smoke พอมาใส่ในอูหน่อไม้เนี่ยอืหอมเข้ากันเลยนะ ครั้งแรกที่ซื้อแบบ smoke มากินนะ ส่วนมากก็ซื้อแบบธรรมดานะ อันนี้แบบเออเห็นเขาแบบมัน smoke มันน่ากินดีก็เลยเออซื้อแบบ smoke มาก็ใช้ได้น่าอร่อยอืมวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนมานั่งกินข้างนอก นั่งกินแต่ในร้านเดี๋ยวทุกคนเบื่อ <laughs> อืมเลยมากินข้างนอกตรงนี้ข้างหลังร้านนะคะทุกคนนั่นคือร้านนี่คือข้างหลัง อืมข้างหลังร้าน อันนี้ก็ storage storage เพิ่งทำใหม่ตอนที่ตะโจแกกลับมานะตอนแรกไม่มี storage นะ เพราะว่าพายุมาพัดหายไปหมดเลยนี่ทำใหม่ เวลากินเมนูนี้นะ คิดถึงแต่ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรามาอยู่ต่างประเทศคนเดียวเนี่ยเวลากินข้าวเนี่ยเราก็นั่งกินคนเดียวใช่ไหมพออยู่เมืองไทยแล้วก็จะมีพี่น้องนั่งกินด้วย มันก็จะอร่อยไป มันมันก็จะอร่อยอีกอย่างหนึ่งทั้งกายและใจ <laughs> อืมกระชายตอนนี้ไม่มีไม่มีหัวนะคะ ทุกคนเพราะมันเป็นหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งเนี่ยกระชายเขาจะมีหัว แต่หน้าฝนเนี่ยกระชายเขาไม่มีหัวเขาจะมีแต่ต้นแล้วก็หน่อแล้วก็ดอกอะไรเงี้ย กินได้ถ้าหน้าฝนเราก็กินหน่อของเขาแล้วก็ดอกของเขา แต่ถ้าหน้าแล้งเราก็กินหัวของเขา นั่นคือกระชายนะคะ ทุกคน อืมคำนี้กินเห็ดกับกระชาย มีทั้งเห็ดมีทั้งกระชาย บางคนเขาไม่ใส่เห็ดนะ แต่นี่เป็นคนชอบกินเห็ด ทำอะไรก็ช่างชอบใส่เห็ด <laughs> เพราะว่าเป็นคนชอบกินเห็ดที่นั่งกินตรงนี้นะ ทางฝั่งทางโน้นจะมองเห็นทะเล <laughs> แบบกินข้าวแบบรับลมชมวิวไปด้วย <laughs> อร่อย อร่อยอีกเท่าหนึ่ง เพราะว่ามีวิวชมวิวไปด้วย นี่จ้าวิวสวยๆ นั่งมองวิวไปด้วย กินข้าวไปด้วย นี่ ตรงทะเลเป็นภูเขามีต้นไม้ ชอบมากวิวเนี่ย ดูทุกวัน ดูแล้วเหมือนกับว่าอารมณ์ดีอ่ะ เพราะว่าวิวมันสวยเนาะแนวนี้ เดี๋ยวขอลูกโดดสักลูกหนึ่งน่าจะได้สู้ซ่า เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงบ่ายแล้วอากาศเริ่มครึ้ม จะได้หูตาสว่างนี่ <laughs> ลูกโดดหอมพริกสด กินไปก็มองวิวไป ชมวิวไปด้วย เพื่อความอร่อย อร่อยคนเดียวเนี่ย <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ลืมเรียกทุกคนมามา มากินด้วยกัน ที่เกาะกวม มานั่งเครื่องมา <laughs> ที่เกาะกวมอเมริกา อืม แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย อืม อร่อยเหาะเลยเนี่ย อืม อย่าตกแรงนะจ๊ะกินข้าวก่อน อืม ตกทั้งวัน มันจะฟังไหมเนี่ยบอกให้มันตกค่อยๆอืม อืมตกมาแรงแล้วตกมาแรงแล้ว มันจะจะได้วิ่งเข้าร้าน <laughs> กินต่อในร้านป้าป้าป้า อืม อืม ตกแรงแล้วตกแรงต้องไปร้านไปร้านอืม นึกว่าจะได้วิ่งเข้าร้าน ตอนนี้ ฝนเริ่มซาแล้วนั่งกินข้างนอกต่อ <laughs> อยู่ที่นี่ต้องทำใจอ่ะมีเมฆก้อนเดียวก็ตกอ่ะ พูดถึงฝนตกก็ดีนะ มันเย็นดีมันไม่ร้อน ที่นี่นะ ถ้าฝนไม่ตกนะแดดสักสองสามวันร้อนมาก เพราะว่าที่นี่จะเป็นเกาะใช่ไหม เขาเรียก ฟ้าต่ำแผ่นดินสูงอ่ะ มันค่าตกก็คือตกถ้าร้อนก็คือร้อนอย่างเงี้ยประมาณนั้น คนที่นี่ส่วนมากอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยออกมาอยู่ข้างนอก เปิดแอร์อยู่ในบ้าน มารีเหรออยู่ข้างนอก <laughs> ทุกบ้านนะ เขาอยู่ในบ้านหมดแหละ มีแต่แม่มารีนะ <laughs> อยู่ข้างนอกทำนู่นทำนี่ เป็นคนชอบอยู่ในแอร์เวลานอน แต่ถ้าเวลากลางวันอย่างเงี้ย ไม่ชอบอยู่ในแอร์ในห้องแอร์ ชอบอยู่ข้างนอก มันหายใจโล่งดีแต่เวลานอนอ่ะต้องนอนห้องแอร์เย็นๆถึงจะหลับ แต่ว่ากลางวันไม่ชอบไม่ชอบแอร์ ชอบอยู่ข้างนอกโล่งๆทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วข้างบ้านนะ เขาก็จะดูว่า อีผู้หญิงไทยคนเนี้ยมันจะทำอะไรวันนี้ <laughs> ไม่เคยอยู่เฉยทำนู่นทำนี่ ปลูกพริกมั่งปลูกมะละกอมั่ง อ่าทำความสะอาดมั่งมั่งอะไรเงี้ยอืมปาถะอืม ชอบอยู่ข้างนอกทำงานอยู่ข้างนอก แต่ข้างบ้านนะ น้อยครั้งที่จะเห็นเขามาอยู่ข้างนอกส่วนมากเขาอยู่ในบ้านของเขา เขาไม่ค่อยออกมาเดินมานั่งมาอะไรอยู่ข้างนอกมากเขาอยู่ในบ้านเปิดแอร์นั่งอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย แต่เราคนไทยเราไม่ชอบ แต่เขาก็กินพริกเหมือนกันนะ อืม กินพริกเหมือนกัน เวลานั้นก็มะลิ ขอพริกหน่อย อืม ที่ตัวเองก็มีไม่ปลูกอะ อืม ชอบมาขอเรา <laughs> แต่เราก็ให้เพราะว่าเป็นข้างบ้านใช่ไหม บางทีก็แท็กมา เพราะว่าข้างบ้านทุกคนเนี่ย เราจะมีเบอร์กันหมดทุกบ้าน ใช่ไหม พอจักหน่อยก็แท็กมามะลิขอพริกหน่อย <laughs> เราก็โอเคเก็บไปให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สงสัยอยู่นะ ทำไมเขาไม่ทำอะไรเนี่ยเขาอยู่ได้ทั้งวันนะอยู่ในบ้านเขาเนี่ย ให้เราอยู่ไม่ได้ มันอึดอัดต้องหาของทำ อืม อย่างเขานะ ไม่เห็นเขาทำอะไรเขาอยู่แต่ในบ้าน อืม น้อยครั้งที่จะเห็นเขาออกมาข้างนอกกัน ไม่ใช่นินทาข้างบ้านนะ เล่าให้ฟัง <laughs> อืม ทุกคนเปลี่ยนมุมเพราะว่ามุมนู้นมืดเกิน <laughs> มองไม่เห็นหน้าเลย หน้ามืดขลืออยู่ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมุม ก็ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พาทุกคนมาแกงหน่อไม้ วิธีการแกงหน่อไม้เป็นยังไง แต่ละคนกับข้าวมันก็จะไม่มีผิดมีถูกนะคะ แล้วแต่คนชอบว่าจะกินรสชาติแบบไหนก็ทำไปแบบนั้นเลยไม่มีผิดมีถูก ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้น อย่างเราเนี่ยชอบเห็ดใช่ไหม เราก็ใส่แต่เห็ดแต่เห็ดแต่เห็ด <laughs> เป็นคนชอบกินเห็ด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกินดูนะคะ อร่อยมากใส่กระชายเยอะยิ่งหอม ยุงกัด <laughs> ยุงเยอะๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ตอนนี้หน้าฝนแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ